พอใกล้เวลาเพิ่นก็สิมากดดันเฮาจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย มารอ รอว่าเมื่อไหร่จะไปเลี้ยงเขานะคะ ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันกดดัน กดดัน <laughs> ฝ่ายตรงข้าม <laughs> ยืนออค่ะบ่ยอมเดิน ถ้าเราไม่เดินก็ไม่เดิน ขึ้นจากน้ำมาแล้ว หน้าบ้านเขาหกแน่เด้อค่ะหกใบไม้ ความความชุลมุนกับบังเกิดขึ้นแล้วเด้อค่ะ เฮาเอาออกยังบ่หมดเลย เอาเอาแย่งกันแล้ว <laughs> เอาจะสลิดแฮงคน น้องก็อยาก พี่ก็อยาก หิวค่ะ ลงอยู่น้ำโดน นี่ค่ะสำหรับอาหารเป็ดน้อยเฮาเด้อค่ะ เฮาสิให้เป็นแบบนี้นะคะ เฮาเดินก็เลยติงแหน่เด้อค่ะ พี่ก็อยากพี่น้อง <laughs> รุ่นพี่ก็อยากเอา อันนี้ก็อยากนำเขาเอา <laughs> นี่นี่เพิ่นกกไข่อยู่เด้อค่ะ เป็น กกไข่อยู่ทั้งหมดเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นออกมากินอาหารซื่อๆค่ะ